ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันอังคารที่สิบสอง มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของพ่อแต้มต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนนี้นะครับเนาะวันจันทร์ที่สิบเอ็ดมีนาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สองศูนย์สี่ แปดห้าหก ครับเลขล่างก็ออกสี่แปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นจังไดเนาะมีผู้โศกผู้หมานบ่เนาะพี่น้อง ครับของพ่อแต้มกับเขานะครับเนาะไปได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็ได้เห็นอยู่เนาะพี่น้อง ครับ ก็ปรากฏว่าสี่แปด เข้าล่างตรงๆนะพี่น้อง ครับ แต่พ่อแต้มไปเน้นที่เก้า เก้าบ่มา <laughs> เอามาสี่ เข้าสี่แปดนะพี่น้องเนาะ ครับเอาไผโชคไผหมันพ่อแต้มก็ดีใจนะครับเด้อ ครับบัดนี้ไผอยากเข้าได้อพี่น้องเด้อเข้ากลุ่มเข้ากลุ่มฟรีนะครับ นี่ครับ ไอ ดี ไลน์มาเลยนะครับเด้อศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สี่ สาม ห้า กลุ่มฟรีพี่น้อง บ่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียว นะครับ เอาสนใจทักมานะครับเด้อ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สี่ สาม ห้า นะครับ กลุ่มฟรีพี่น้อง ครับ เอาส่วนไผมีโศกหมันนะพี่น้องเด้อ โศกหมันอยากแป้งปั่นน้ำใจมาลัยน้ำใจเด้อครับเด้อ ครับธกสศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด แปด สอง แปด ห้า นะครับ แบ่งปันน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะไผโศกไผหมันนะครับเด้อ ครับ ครับพ่อแต้มพามาเบิงตอนพ่อแต้มสรุปเนาะพี่น้อง ครับสรุปเด่นแปดล่องเก้าปรากฏว่าเก้ากับบ่มาพี่น้องมาแปด นะครับ เอาส่วนแต้มหน่อยกับมานะครับเด้อนี่ ห้ากับหกมานำกันนะครับ ครับเอา ครับพอเตรียมภาพมาเบิ่งสูตรนะพี่น้อง ว่ามีสูตรใดๆเข้าสูตรใดๆหลุดเนาะครับเนาะ เอาเขาเตรียมภาพมาเบิ่งเลขวิ่งก่อนได้พี่น้องเด้อ เลขวิ่งก็เอาสูตรนี้แหละพี่น้อง ครับ มันได้ตกเก้าอีกพี่น้อง เก้ากับสี่ ก็มาสี่นะพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้มันได้สี่กับเก้าอีกนะครับ สี่กับเก้าอีก กับพ่อแต้มก็จะเอาสี่กับเก้านี่คือเก้า นะครับ ตัววิ่งตัวนั่นเนาะครับเนาะ ครับบัดนี้มาเบิ่งสูตรไงพี่น้อง ชัดเจนบ่ครับ สี่ห้าหก อันทั้งเทิงนะครับเด้องวดนี้อันนี้ งวดมือนี้นะครับ สี่ห้าหก สี่กับมาห้ากับมา หกกับมา ครับมานำกันเบิดเลย ครับอันนี้แปดเก้าศูนย์กับมาแปด อันนี้เจ็ดแปดเก้า มาแปด ครับ อันนี้กับแปดเก้าศูนย์กับมาแปด สูตรนี้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามกระลุดนะพี่น้อง สองสามสี่กับมาสี่ ครับงวดนี้ สามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ห้าหกเจ็ด หกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสอง เห็นปะครับ เอาพอเตรียมก็จะเอาคือเก่าเนาะครับเนาะเพราะว่าแต่ว่าในนี้บ่มีเก่าได้พี่น้อง ครับมีแต่ซี นะครับ พอเตรียมก็จะเอาเด่นซีนะครับ ส่วนจะซีอย่างนั้นเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ก็สิเป็นวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบสาม บ่ครับ ชัดเจนมาพี่น้อง ครับ ครับเน้นที่สี่พี่น้อง ส่วนสี่ สิมีสี่หยังพี่น้อง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด นะครับ ส่วนเก้านะพี่น้อง ครับพอเตรียมเน้นที่ สี่ ได้พี่น้องเด้อ ครับ ครับกันเบิ้ลพอเตรียมให้สามหางนะครับ สามหางนะพี่น้องเรื่องงวดนี้ ครับสี่หนึ่งสี่สองสี่หกตัวเน้นนะพี่น้อง ชัดเจนบ่ครับ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกกราบขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรคอยเผาคอยแตกปังๆเด้องวดนี้ ครับ เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อพ่อแต้มขอฝากไว้ได้ช่องใหม่ของพ่อแต้มนะครับเนาะ ช่องพ่อแต้มคนเดิม Channel นะครับเด้อ ครับอย่าลืมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำพี่น้องเนาะ ครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับคอยมีแต่โศกแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม